ดิฉันชื่อ ศศิพรรณ เตอิน ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ จากโรงเรียนมลาสวรรค์พิทยา จังหวัดนครนายก ฉันเชื่อว่าความสุขคือรากฐานของการเรียนรู้ และเกมคือประตูที่พาเด็กสู่โลกคณิตศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความรู้และความสนุก
นักเรียนเตรียม ทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
นักเรียนในห้องเรียนของฉันมักเบื่อเร็ว ไม่อยากเรียน ไม่สามารถจดจ่อกับการเรียนได้นาน ไม่สนใจเนื้อหาที่ยากและเป็นนามธรรม ฉันจึงเริ่มต้นออกแบบเกมขึ้นมาเอง Boxy Boo เป็นเกมที่ฉันออกแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ใช้บล็อกไม้ตัวอักษรภาษาไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก กับการ์ดคำสั่ง ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องความหมายของเซต สมาชิก ประเภทของเซต ผ่านเกมการแข่งขันเป็นทีม เด็กๆสนุกจนลืมไปว่าเขากำลังเรียนอยู่
เมื่อก่อนหนูไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เลยค่ะ แต่พอได้มาลองเล่นเซต Boxy Blue ของครูมิตรแล้ว รู้สึกว่าสนุกกับวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้นค่ะ แล้วก็เข้าใจเรื่องเซตมากขึ้นด้วยค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะทำให้หนูมีความสนุกค่ะ แล้วก็ไม่เครียดกับการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ
ดิฉันพัฒนาเกมใหม่ที่มีชื่อว่า นูมีรา The Land of Number and Wisdom เป็นเกมแนวแฟนตาซีที่เด็กได้สวมบทบาทเป็นตัวละคร พร้อมพิชิตภารกิจที่ซ่อนโจทย์คณิตศาสตร์ ทุกภารกิจออกแบบจากสมบัติของเลขยกกำลัง และใช้สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ ห้า นักเรียนของดิฉันได้ฝึกคิด ฝึกแก้ไขปัญหา และสามารถจำสมบัติของเลขยกกำลังได้โดยที่ไม่ต้องท่องจำเลยค่ะ
เกมมูมีลานะคะ เป็นเกมที่ทำให้หนูเข้าใจเรื่องสมบัติของเลขยกกำลังมากขึ้น และทำให้หนูไม่ต้องท่องจำเลยค่ะ เกมนี้สามารถช่วยพัฒนาทักษะของคณิตศาสตร์ของหนูให้มากขึ้น และทำให้หนูใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เกมนูมิลาทำให้ผมไม่เครียดและมีความสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์มากขึ้น ผมอยากให้คุณครูมีเกมแบบนี้เล่นอีกเรื่อยๆครับ
นวัตกรรมของดิฉันไม่ได้จบอยู่แค่ในห้องเรียน ฉันนำไปเผยแพร่ให้กับครูในโรงเรียนและต่างโรงเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ เป้าหมายของฉันคือ นักเรียนทุกคนต้องได้เรียนรู้แบบมีความสุข และครูทุกคนต้องกล้าลองสิ่งใหม่ ครูอาจไม่ใช่คนที่เปลี่ยนโลกได้ แต่ครูคือคนที่สร้างนักเรียนที่เปลี่ยนโลกได้ และฉันเลือกที่จะสร้างการเรียนรู้ผ่านเกมเพื่อโลกที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณค่ะ